ครับผม สวัสดีครับ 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 นะวันนี้นะครับก็ มี เหรียญนะครับ มาให้ชมนะครับวันนี้ได้มา2เหรียญนะฮะ นะครับ เดี๋ยวโอเค นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตอนนี้นะครับ นะฮะมาจากไหนเนี่ย ปทุมธานีนะฮะปทุมธานี นะเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับ พ่อท่านอิ่มนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ครับแกะมานี่ตกใจนะครับไม่มีนะแต่ว่าเขาอาจจะเก็บไว้ด้านล่างนะครับผม นะครับ พ่อท่านอิ่มนะครับ นครศรีธรรมราชนะฮะ มหาอุดนะครับเนื้อนี้ นะครับสวยนะครับยังไม่แกะ นะครับสวยนะฮะ ขออนุญาตนะครับแกะซีลเลย นะฮะ นี่นะฮะ โอเค เป็นที่ระลึกนะครับรศ242นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันมหาอุดนะฮะ ด้านหน้านะฮะ นะครับก็ โอเคนะครับเหรียญนี้ผ่านไป นะครับ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่ง พอดีว่า หลายครั้งแล้วเปิดมาตกใจไม่มีพระ ผิวนี้แหละผิว นะครับโอเคเรื่อง แกะนะครับขออนุญาตแกะเลยนะครับ แกะยากนะเขาซีลมา บางอย่างนะครับซีลมาก็แน่นปึ๊กเลยนะครับแบบ เลขสวยด้วย เลขตอง ใช้ได้ นะครับเหรียญนี้ บางเจ็บเลยนะฮะ นะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ นครศรีธรรมราชนะฮะพ่อท่านอิ่มนะครับ สวย เหรียญนี้โอเค สวยทั้งสองอันแหละนะครับ สวยทุกเหรียญ นะครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมี อะไรใหม่ ๆ มานะครับ เดี๋ยวผมขอนะครับเอามา ให้เพื่อนๆนะครับ รับชมนะครับ นะอย่าลืมกดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ